ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ธรรมะห้าประการเป็นไฉน คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่งามในกาย หนึ่ง มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร หนึ่ง มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง หนึ่ง พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง หนึ่ง เข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ในภายใน หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย